บอลลูนเรียนโรงเรียนนี้มากี่ปีแล้วคะ
ได้หนึ่งปีกว่าๆค่ะ
เป็นเด็กใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้อยู่มอะไรคะ
อยู่มห้าค่ะ
ภูริพัฒน์อยู่โรงเรียนศรีสงครามมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณห้าปีแล้วครับ
อ๋อ ตอนนี้อยู่ม
มห้าครับ
โอเคค่ะ คุณอิงเรียนโรงเรียนศรีสงครามมาแล้วกี่ปีคะ
ห้าปีแล้วค่ะ
อ๋อมาเรียนโรงเรียนศรีสงครามมากี่ปีแล้วคะ
ก็น่าจะประมาณสี่ปีแล้วค่ะ ปีนี้ก็เข้าปีที่ห้าค่ะ
ฮันเตอร์เรียนโรงเรียนศรีสงครามมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณห้าปีแล้วครับผม ความทรงจำที่ประทับใจคือได้ทำงานสภาแล้วก็ได้เรียนรู้ได้เล่นได้ทำกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนกับเพื่อนๆครับผม
ก็คงเป็นตอนเข้ามาตอนมหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นโรงเรียนที่ใหญ่มากค่ะ แล้วก็เหมือนได้เปิดมุมมองการเรียนที่ต่างจากตอนมัธยมต้นนะคะ
ความทรงจำเหรอครับ ก็ได้เล่นบาสกับเพื่อนๆในโรงเรียน ได้เล่นบาสกีฬาสี ได้เป็นตัวแทนโรงเรียนไปแข่งบาสนักเรียนครับ
ประทับใจคุณครูแล้วก็เพื่อนๆค่ะ
ความประทับใจก็คือเรื่องเพื่อนนะคะ เพื่อนสมัยตอนมต้น ก็เป็น กลุ่มเพื่อนที่มีความทรงจำที่ดีด้วยกัน
ให้ความรู้ด้านต่างๆครับในการดำรงชีวิตหรือในการใช้ชีวิตประจำวันครับ
ทางโรงเรียนก็จะให้ทั้งทักษะการใช้ชีวิตหรือการทำงานต่างๆ และก็ให้ทั้งความรู้และด้านวิชาการครับผม
ก็ถ้าเป็นโรงเรียนก็ ยังไงเขาก็ต้องให้ความรู้เราอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามีอีกอย่างที่โรงเรียนให้ค่ะ ก็คือการอยู่ร่วมกับคนอื่นค่ะ
ให้ความรู้ด้านการเรียนแล้วก็การใช้ชีวิตแล้วก็มิตรภาพค่ะ
โรงเรียนนี้ให้ประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับเกี่ยวกับการทำงาน อย่างเช่นการทำงานสภา การทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะกีฬาสีวันไหว้ครูหรืออะไรเงี้ยค่ะ
เคยได้ยินไหมคะว่าเมืองแห่งความรู้ไหมคะ
ส่วนตัวยังไม่เคยได้ยินครับผม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยค่ะ
เคยค่ะ
อืมไม่เคยเลยครับ
ก็น่าจะตามความหมายค่ะ ก็คงเป็นเมืองหรือพื้นที่ที่เราอยู่ค่ะ แบบสามารถเรียนรู้อะไรได้บ้าง อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องการเรียนค่ะ อาจจะแบบสถานที่ท่องเที่ยวที่เราควรรู้อะไรมั้งคะ
เอ่อผมคิดว่าอาจจะเป็นแบบเป็นเมืองที่ส่งเสริมและพัฒนาการด้านต่างๆ หรือพัฒนาการด้านศักยภาพ เช่นเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมอะไรแบบนี้ประมาณนี้ครับ
ในความคิดส่วนตัวนะครับคือเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่โอบรอบด้วยความรู้หรือ อะไรต่างๆที่มีเนื้อหาสาระอะไรประมาณนี้ครับ
เอ่อเป็นเมืองที่เป็นแหล่งสถานที่หนึ่งที่ มี สิ่งต่างๆใหม่ๆอย่างกว้างขวางที่รอให้เราได้ไปเรียนรู้มันค่ะ
คือโรงเรียนศรีสงครามวิทยาค่ะ เพราะว่าโรงเรียนศรีสงครามวิทยาให้ความรู้เราหลายๆอย่างค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่เรียนที่นี่มา ห้า ปีก็ได้เรียนรู้ทั้งการทำงาน การใช้ชีวิตในสังคม การยังไง การช่วยเหลือตัวเอง การใช้ชีวิตใน โรงเรียนที่มีขนาดใหญ่ครับผม
ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมครับ การใช้ชีวิต การที่เราได้อยู่กับเพื่อนๆอะไรแบบเนี้ยครับ
ได้เรียนรู้สังคมที่นี่ค่ะ แล้วก็การใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น แล้วก็มิตรภาพค่ะ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น การ มีความรับผิดชอบเรื่องการได้ทำกิจกรรมต่างๆที่สามารถนำไป ต่อยอดในอนาคตได้อย่างเงี้ยค่ะ
ดีมากๆครับ
ขอสามคำให้กับโรงเรียนนี้หน่อยค่ะ
ก็ดีครับ
ขอสามคำให้กับโรงเรียนนี้หน่อยค่ะ
สนุกเพื่อนเยอะค่ะ
ขอสามคำให้กับโรงเรียนนี้หน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอสามคำให้กับโรงเรียนนี้หน่อยค่ะ
แต่งกายดียิ้มง่ายไหว้สวยค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ